สวัสดีครับผมพัดบริษัทไทยพินนาเคิลเอนจิเนียริ่งจำกัด คลิปนี้ผมจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับ ปั๊มวอลัสรุ่น TP820 825 กรณีน้ำไม่แรงเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นปั๊มติดตั้งใหม่หรือปั๊มที่ใช้งานมาแล้วสักระยะก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ 1. ก็จะเป็นในส่วนของอากาศ ก็คือ อากาศภายในท่อทางดูดนะครับก็เริ่มจากตัว ฝาปิด ล่อน้ำนะครับแล้วก็ฝาปิดตัวเช็ควาล์วแล้วก็ไล่มาตรงที่ท่อทางดูดนะครับว่าปิดสนิทหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงลายท่อที่เราเดินเข้ามาที่ตัวปั๊มว่า มีการ เชื่อมต่อสนิทไหมทั้งฟุตวาล์วอันนั้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ปั๊มน้ำไม่แรงได้ ในส่วนของข้อที่2ก็จะเป็นในเรื่องของท่อที่จะมาเชื่อมต่อเข้ากับตัวปั๊มเนี่ยครับอันนี้แนะนำให้ไม่เล็กกว่าตัวปั๊มที่ให้มานะครับสมมุติว่า ปั๊มให้ขนาดท่อมา1นิ้วเราก็สมควรที่จะเดินท่อ ที่เข้าปั๊มเนี่ยไม่ต่ำกว่า1นิ้วหรือไม่ก็อาจจะได้ใหญ่กว่านิดหน่อยเช่นนิ้วครึ่งอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ปั๊มทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในส่วนของข้อ3ก็จะเป็นเรื่องของเศษวัสดุ เศษวัสดุก็จะ อาจจะเป็นเศษวัสดุที่ปะปนมากับน้ำหรือเศษวัสดุที่ เกิดขึ้นระหว่างติดตั้งปั๊มใหม่นะครับก็จะเป็น ในเรื่องของ ขี้ท่อ เทปพันเกลียว แล้วก็เศษกาวนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างการติดตั้งมาอุดตันทางเข้าน้ำตรงนี้นะครับก็จะทำให้ปั๊มน้ำไม่แรงนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปก็จะเป็นหัวข้อที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เสื้อปั๊มนะครับเสื้อปั๊มเนี่ยซึ่งเกิดได้ทั้ง จากการใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนานแล้วนะครับก็จะทำให้เสื้อปั๊มสึกหรือใบพัดเนี่ยครับใบพัดอันนี้ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับใบพัดก็พอใช้งานนานๆไปมันก็จะทำให้เกิดการสึก ทำให้ภายในหัวปั๊มเกิดช่องห่างระหว่างตัวปั๊มกับเสื้อปั๊มนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งทำให้ปั๊มทำงาน ไม่แรงนะครับอันนี้ผมจะมีมาให้ดูสองอย่างด้วยกันที่ปั๊มใบพัดใช้งานแล้วหัวปั๊ม ที่ใช้งานแล้วมันก็จะสึกอย่างนี้ถ้าหัวปั๊มกับใบพัดใหม่ เนี่ยครับ อันนี้คือภายในหัวปั๊มมันจะ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับในส่วนของข้อ 5 ก็จะเป็นเรื่องของแม็กซีนซึ่งแม็กซีนก็ จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบด้วยกันที่ทำให้เป็นสาเหตุทำให้น้ำไม่แรงก็คือแบบที่1ก็คือรั่วซึม น้ำไม่รั่วไหลกับรั่วซึมมีน้ำรั่วไหลซึ่งสองสาเหตุเนี้ย ทำให้มีอากาศ สามารถผ่านเข้าไปในช่องของหัวปั๊มที่ได้อธิบายข้างต้นมาแล้วนะครับพอมีอากาศภายในหัวปั๊มก็จะเป็นทำให้ปั๊มทำงานน้ำไม่แรงนะครับ ถ้าใน5ขั้นตอนที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนั้นท่านลูกค้าได้ความมั่นใจว่าสมบูรณ์ดีแล้วก็จะเหลือเพียงสาเหตุเดียวที่จะทำให้ปั๊มน้ำท่านไม่แรง ก็จะเป็นข้อ 6 คือให้ลูกค้าไปตรวจเช็คที่ก๊อกปลายท่อ ทางส่งของปั๊มว่ามีขยะอะไรติดที่ปลายท่อหรือเปล่าแล้วก็ทำการแก้ไขโดยการเปิด ก๊อกน้ำแล้วก็เอาเศษขยะออกหลังจากนั้นให้ทำการ ตรวจสอบรันเครื่องใช้งานดูใหม่ผมการันตีว่าปั๊มน้ำของท่านแรงแน่นอนและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ หากลูกค้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้หรือจะเป็นช่องทางทาง add ไลน์ไทยพินนาเคิลหรือเพจ Facebook ไทยพินนาเคิลสุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe ช่อง Best Pump Locate ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ